And I am very,
ใช่ใช่
very happy to be here today with you all.
Yes.
Uh, that's probably most of the English I know today.
แต่งอยู่แต่อัดอยู่
เตรียมมาแค่นี้นะคะภาษาอังกฤษนะคะเอ่อก็
อ่าอ่าอ่า
uh, I hear there are some Koreans today. Hi. Uh, 안녕, 안녕하세요. Hi. เอ่อทุกวันนี้เกาหลีฮิตมากนะคะเอ่อ very popular in Thailand now, Koreans. Uh, there is one song that I know in Korea. I don't know if, um, well, I, I only know the, the chorus part because, because uh, I have to sing it in Thai. You know, uh, have you seen Princess เรื่องนี้เปล่า Princess Hours? You seen it? No? Okay. You're not in, you're not Korea. You're not from Korea, right? <laughs> Princess Hours. Uh, there's a song that was translated into Thai, and I was assigned to sing it. Uh, and I can remember only a few uh, Korean verses. พอดีตอนนั้นเอ่อศิลปินเจ้าของเพลงนี้เนี่ย เจ้าของเพลงชื่ออะไรนะ Perhaps Love นะคะ พอดีเขามาเมืองไทย แล้วก็แกรมมี่เนี่ยบอกว่า เออให้โรสไปร้องเพลงคู่กับเขาหน่อย เพราะว่าศิลปินคือมันเป็นเพลงคู่ใช่ไหมคะ ศิลปินที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาไม่มา เขาก็อยากให้โรสไปร้องด้วย โรสก็เลยแบบ เอ้ยไป แต่ว่าร้องยังไงเหรอคะ ให้โรสร้องเป็นภาษาไทย เขาร้องเป็นภาษาเกาหลีไงเหรอ เขาก็แบบใช่ โรสก็คิดไม่ออกว่าจะร้องยังไง ก็เลยฝึก ฝึกท่อนภาษาเกาหลีไป เออ พอถึงวันจริงก็ร้องเกาหลีได้ แล้วลืมเนื้อไทยเลยนะ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากทีเดียว Okay, tell me if I did it right, okay? 사랑인가요? 그대 나와 같다면 시작인가요? 마음이 자꾸 그대 사랑한가요? ซ้ำนะ 온 세상에 대도 소리친가요? 왜 이제야 들리죠? 우후, 사랑한 나기 위해 이제야 사랑 찾았다고. That's all I know. ร้อง ภาษาเกาหลีได้เท่านี้จริงๆนะ ก็ถ้าอย่างนั้นไหนๆก็ร้องแล้วมาร้องเป็นเวอร์ชันภาษาไทยกันหน่อยดีไหมคะ ใครอะพีทอะ พีทไงไม่รู้จักกับพีทอะ ใครอะพีทพีทไหนอะ วงพีทอะที่ร้องเพลงสองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหมคะ บอกโรสว่าไม่ใช่ใช่ไหมคะ อันนั้นชื่อวงพีคนะคะ P E A K พีคนะ แล้วก็เก่ามากแล้วด้วยนะคะ ส่วนพีทเนี่ย ตอนนี้ก็ได้ดิบได้ดีเป็นนายแบบกันไปนะคะ เพลงนี้โรสก็ มาร้องประกอบภาพยนตร์เรื่อง Sorry 사랑해요 เการักที่เกาหลีนะ uh, this song is a movie soundtrack. Uh, the title is called Sorry 사랑해요 เการักที่เกาหลี It's a Thai movie with a Korean name. I'm not sure if you've I don't think you've you've heard of it, but it's okay, it's okay. ไม่เป็นไรนะคะ ก็ this will be my last song for tonight. Thank you so much for be, uh, being with me today, and I hope you um, will be here a little more because there are some some beautiful things waiting apart from these beautiful things นะคะ ทำไมต้องไอด้วยล่ะ เพลงนี้นะคะ เพลงชาติอันดับสองของโรส ร้องได้ก็ช่วยกันร้องอีกนะคะ จะได้ดู เอ้ย เฮ้ย คนไทยคนนักร้องคนนี้มีเพลงฮิตถึงสองเพลงด้วยกันนะคะ นะ อย่าให้ขายหน้าเขานะคะ
สิบละได้สี่สิบละได้ขนมกินละ